ขอโอกาส พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณร ตลอดทั้งเจริญพรทั้งแม่ชี แม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ วางมือลงเสีย บวช คำว่าบวชนะสั้นๆเว้นจากความชั่วทุกชนิด นั้นคือบวช มาจากคำว่าปวชะ วชธาในความเว้น ปะแปลว่าทั่ว เมื่อทำให้เป็นภาษาไทยก็อ่านว่าบวช <coughs> เรียกว่าเว้นชั่วทุกชนิด อันนี้เราท่านทั้งหลายพึงคิด ให้ซึ้งซึ้งลงไป กายของเราเป็นไฉน วาจาของเราเป็นไฉน จิตใจของเราเป็นไฉน ดูแลมัน เป็นไปตาม <coughs> หลักพระธรรมวินัย ที่สมเด็จพ่อแสดงไว้แล้วหรือยัง เราพิจารณาตั้งแต่เรานอนตื่นขึ้นมา จนถึงบัดนี้และจากนี้ไปจนตื่น ทุกวัน ทุกวัน ธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ <coughs> สมบูรณ์บริบูรณ์ ในกายในวาจาในใจของเรามากน้อยแค่ไหนเพียงไร ขอฝาก เมื่อเช้านี้หลวงตาได้ปรารภ ถึงพุทธพจน์ที่สมเด็จพ่อตรัส คฤหัสถ์ ผู้ครองเรือนเกียจคร้าน ไม่ดี ครองเรือนแล้วยังเกียจคร้านอีกเรียกว่าไม่ดี ส่วนบรรพชิต ไม่สำรวม อันนี้ก็ไม่ดี เนี่ยเราดูตรงนี้ดูที่ตัวเรานั่นแหละ เวลาเราพูดอะไรเราสำรวมไหม คิด ถ้าเราสำรวมแล้วพูดอันนั้นชอบ <coughs> ถ้าเราสำรวมแล้วเราค่อยทำอันนั้นก็ชอบ บรรพชิตจะงดงามเพราะการสำรวม สำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวมลิ้น สำรวมกายแล้วก็สำรวมใจ จึงงดงาม อันนี้สมเด็จพ่อตรัสไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราทุกรูปทุกนามผู้มีบุญ ให้สำนึก อยู่เนืองเนืองอยู่เป็นนิจอยู่บ่อยๆอยู่เป็นประจำพุทธพจน์บทนี้ เราจะได้เข้าใจหลัก การปฏิบัติ อย่างถูกต้อง สรุปลงสั้นๆก็คือ ให้สำรวม จึงเป็นบรรพชิตที่งดงาม เป็นบรรพชิตที่ดีงาม แต่ถ้าขาดการสำรวมเวลาใด หมดความงาม หมดความดี อันนี้พุทธพจน์ที่สมเด็จพ่อตรัสเอาไว้เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกัน โดยเฉพาะในพรรษานี้ หลวงตาจึงขอฝากทุกรูปครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ ห้าพรรษาขึ้นไปนี่มีโอกาสเป็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาส นี่ห้าพรรษาขึ้นไป ตามหลัก กฎมหาเถรสมาคม เรียกว่าเป็นมัชฌิมภูมิ ไม่ใช่นวกะหนึ่งพรรษาถึงสี่พรรษาเรียกว่านวกะ ห้าพรรษาถึงเก้าพรรษาเรียกว่ามัชฌิมะ ถ้าสิบพรรษาขึ้นไปเรียกว่าเถระ อันนี้เราพึง นึกอยู่เนืองเนือง ถ้าผู้ใดยังไม่ได้พรรษา หรือได้พรรษามาได้ถึงสี่ก็ให้นึกอยู่เสมอเสมอว่า เราเป็นนวกะภิกษุ เราเป็นนวกะภิกษุ หน้าที่ของนวกะทำอย่างไร พระภิกษุ ที่บวชเข้ามาสู่ธรรมวินัยจะปฏิบัติอย่างไรจึงชอบ สมเด็จพ่อแสดงไว้หมด ถ้าห้าพรรษาถึงเก้าพรรษา <coughs> ก็ให้สำนึกตนอยู่เสมอเสมอว่า เราเป็นมัชฌิมนภิกขุแล้ว คือถือว่าเป็น ผู้บวชมานานพอสมควร เรียกว่าอยู่ในระหว่างท่ามกลาง จะบอกว่าใหม่ก็ไม่ได้จะบอกว่า เก่าก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้สำนึกถึงว่าเราอยู่ในมัชฌิมภูมิ แล้วค่อยประพฤติปฏิบัติตามเหตุอันสมควรนั้น ส่วนผู้ใดสิบพรรษาขึ้นไป ก็ให้ถือว่าเรามีบุญ อยู่ในพระศาสนามาถึงสิบพรรษาขึ้น เรียกว่าเป็นพระเถระ พระเถระแปลว่าผู้ใหญ่ พระผู้ใหญ่ มัชฌิมะแปลว่าพระอยู่ในท่านขั้นกลาง นวกะคือตั้งแต่บวชจนถึงสี่พรรษาเรียกว่าพระใหม่ จะเป็นพระใหม่ก็ตามพระปานกลางก็ตามพระเถระ คือผู้มั่นคงแล้วก็ตาม เราก็สำนึกอยู่เป็นประจำประจำว่าเรามีพรรษาสิบขึ้นไปแล้ว กิริยามารยาท ข้ออาจข้อธรรมข้อวัดปฏิบัติ สมควร กับพระเถระหรือยังก็คิด พูดแต่ละครั้งทำแต่ละครั้ง คิดแต่ละครั้ง ต้องสำนึกให้มันชัดเจน ถ้าว่าคิดก็ดีพูดก็ดีทำก็ดีไม่สมกับภาวะ อันนี้ไม่ชอบโดยประการทั้งปวง เพราะว่านักบวชเรานั้น <coughs> มีหลายประเภท อุปกิริกาบวชเล่นเล่นก็มี อุปชีวิกาบวชเลี้ยงชีวิตเฉยๆก็มี อุปทูสิกาบวชประทุษร้ายพุทธศาสนาก็มี ปมุยหิกา บวชแบบโง่ๆ <coughs> ก็มี และสุดท้ายอุปนิสรณิกา บวชเพื่อสลัดออกจากทุกข์จริงๆก็มี อันนี้นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ <coughs> บางคนบวชเล่นๆหรืออุปากิริกา อันนี้ไม่ได้เรื่องเท่าใดนัก อาจจะได้บาปมากกว่าบุญ บวชเลี้ยงชีวิต อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง เราไม่ใช่คนงอมืองอเท้าไม่มีมือไม่มีเท้า จะหาอยู่หากินได้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นบวชเข้ามาไม่ใช่ว่าบวชมาเพื่อเลี้ยงชีวิตเฉยๆเรามีสติปัญญาเลี้ยงเราได้แต่เราศรัทธาในพุทธศาสนา จึงบวช อุปทูสิกา อันนี้ยิ่งร้ายแรง บวชเข้ามาเพื่อทำลายโดยตรง จะคิดแบบบ้าๆก็คิด คิดแบบโง่ๆก็คิด การพูดไม่เหมาะไม่ควรก็พูด ไม่สมภาวะของตนเลย ปลงผมทิ้งแล้ว น่าจะสำเนียกดู ก็ไม่ดูอย่างนั้นก็มีประเภทนี้นะนะ ประทุษร้ายพระศาสนา เช่นอะไร ในวัดนี่ท่านห้ามดูดบุหรี่ ถ้าดูดแล้วหลวงตาปรับได้ ท่านให้ ท่านให้สิทธินะ ถ้าหลวงตาไม่ปรับหลวงตาแจ้งตำรวจ ตำรวจก็มาจับก็ปรับ สองพัน บาท ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดดูดบุหรี่มันก็เป็นการทำลายพระศาสนา ประทุษร้ายพระศาสนา ชาวโลกเขาก็ ดูถูกเหยียดหยามประนามว่าขนาดบวชแล้วแค่บุหรี่ยังเลิกไม่ได้ มันจะเอากิเลสตัวไหนออกได้ ชาวโลกเขาจะติเตียน หรือนอกจากนั้นยังหนักกว่านั้นอีกยาบ้า อันนี้ถ้าพูดให้มันชัด หมาไม่ดูดบุหรี่ ยาบ้าบ้านี่หมาก็ไม่กิน หรืออะไรต่างๆเป็นเรื่องเครื่องเสพติด หมาไม่เอาสักอย่าง น่าละอายหมา หลวงตานี่พูดบ่อย เห็นไหม ชาวโลกก็ก็หาว่าบวชแล้วยังเสพสิ่งเหล่านี้อยู่ บางทีก็กินเหล้าเมายา สูบฝิ่นกินกัญชายาบ้ายาอีอะไรต่างๆเหมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบางโอกาส ทั้งเจ้าอาวาสทั้งลูกวัด จับสึกทั้งวัดเลย อยู่อำนาจเจริญก็มี เห็นไหม มันน่าคิด อันนี้บวชเข้ามาเพื่อประทุษร้ายบวรพุทธศาสนา เป็นอย่างนั้น และนอกจากนั้นอีกยังประมุยหิกา บวชหลงงมงาย บวชไม่รู้จุดประสงค์ของการบวช ไม่รู้จุดประสงค์ของการบวชก็มี บวชมา แล้วไม่ค่อยเอาเท่าเอาฐาน ไม่เอาการเอางานอะไรทั้งสิ้น ก็มี เรียกว่าบวชหลงงมงาย <coughs> ความจริงจุดประสงค์ของการบวชหนึ่งบวชเพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนา เพราะนักบวชนั้นชื่อว่าเป็นผู้สืบทอดอายุพุทธศาสนา เรียกว่าศาสนทายาท ถ้าศาสนทายาทดี พระศาสนาก็เจริญรุ่งเรือง เหมือนกันกับวงตระกูลที่มีทายาทดี ลูกก็ดีหลานก็ดีเหลนก็ดีอะไรต่างๆ ทำให้วงตระกูลนั้นมีชื่อเสียงตลอดกาลนาน แต่ถ้าว่าตรงกันข้าม ศาสนทายาทไม่ได้เรื่อง ศาสนทายาทไม่ดี ดังที่กล่าวมา อยากเล่นอะไรก็เล่น เล่นโทรศัพท์นี่เล่นอยู่อย่างนั้นแหละ หนักกว่านั้นก็เล่นการพนันดูสิ มันไม่ใช่หน้าที่ของนักบวช นอกจากนั้นยังทำอื่นๆก่อให้เกิดความเสียหาย ก็ทำให้พระศาสนาของเรานี้ถูกโจมตี พระศาสนาของเราก็เจริญรุ่งเรืองไม่ขึ้น จริงอยู่ถ้าคนเข้าใจในสัจธรรม แต่ถ้าคนยังไม่เข้าใจในสัจธรรม มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ทำไม่ดี เขาก็กล่าวตู่ทั้งโลก ว่าพระไม่ดีเหมือนกัน ดูสิ เหมือนกับตระกูลบางตระกูลมีคนเดียวเท่านั้นทำชั่ว ก็โจมตีทั้งวงตระกูลเลยชั่ว อันนี้คือคนไม่เข้าใจสัจธรรม แต่ถ้าคนเข้าใจสัจธรรมแล้ว คนทำชั่วคือชั่วที่ดีอยู่ก็คือคนดี พุทธศาสนาของเราสมัยครั้งพุทธกาลก็เป็นอย่างนั้น เวลาเกิดเรื่องอะไรมาคนที่ไม่เข้าใจในพระธรรมวินัย ไม่รู้สัจธรรมก็ นินทาว่าร้ายว่าสมณะโกหกสมณะหลอกลวง ทั้งโลก สำหรับผู้เข้าใจในสัจธรรมพระพระโสดาบันขึ้นไปนี่ไม่เป็นอย่างนั้น ผู้ทำผิดมีไม่กี่คน ผู้ดียังมีมาก แยกออกอย่างนี้ นี่เพราะฉะนั้น <coughs> จุดประสงค์ของการบวชบวชเพื่อเป็นศาสนทายาท สืบทอดอายุพุทธศาสนา ประการต่อไป บวชเพื่อศึกษาหลักธรรมนำมาแก้ไขปัญหาชีวิต เราเป็นทุกข์เรื่องอะไร เราเอาธรรมะที่เราศึกษาเราเรียนได้ฟังได้ยินมา เอามาแก้ไขปัญหาชีวิตเสีย ว่าชีวิตของเราเป็นทุกข์ไหม ชีวิตของเราดีหรือยัง หรือมันเป็นทุกข์อะไรมากอยู่ เราเอาธรรมะที่เราศึกษามามาแก้เสีย ด้วยการศึกษา ด้วยการเจริญภาวนา ถ้าเข้าใจในธรรมอย่างแจ่มแจ้งแล้ว ประโยชน์ของการบวชก็สมบูรณ์บริบูรณ์ เห็นไหม ประการสุดท้าย บวชเพื่อทดแทนคุณของผู้มีอุปการะคุณ มีบิดามารดาเป็นต้น อันนี้คือจุดประสงค์ของการบวช ผู้ใดบวชรู้จุดประสงค์อย่างนี้แล้วปฏิบัติตาม ชื่อว่าบวช ด้วยสติด้วยปัญญา เห็นไหม ประการสุดท้ายอุปนิสรณิกา บวชเพื่อสลัดออกจากทุกข์โดยตรง การบวชครับ บวชเพื่อสลัดออกจากทุกข์จริงๆ เหมือนกันกับพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่พระอัญญาโกณฑัญญะ มาตามลำดับ พระโมคคัลลานะพระสารีบุตร อันนี้บวชเพื่อสลัดออกจากทุกข์จริงๆ จนทำลายความโลภความโกรธความหลงราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปาทาน หมดสิ้นไปจากจิตจากใจ เห็นไหม จุดประสงค์ของการบวชนี่ เป็นอย่างนั้นอันนี้พูดโดยสังเขปกถาเพราะฉะนั้น อันนี้ปรารภถึงเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนตลอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ลูกเณร ก็จะว่าเป็นนักบวช เหมือนกันกับครูบาอาจารย์ทุกรูป